สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับไปที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะมาพบกันสำหรับในคลิปสรุปนะครับในงวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่นนะที่ให้ไปนะครับก็เข้าเด่นแปดเด่นหกนะมีเด่นเก้าด้วยที่ให้ไปเสียดายไม่ได้จับคู่ให้นะครับ เอฟ ซี ตัวยงนี่ผมก็ฟันให้แปดตัวเดียวนะครับเสียดายเนาะมาแปดแปดนะครับให้ไปแปดเจ็ด แปด เก้าออกมาแปดแปดเนาะเลขลุดป้องขาดนะครับเนาะ อ่ะงวดนี้แหละก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก่อนจะไปดูนี่ก็จะมาดูในสถิติกันก่อนนะครับเนาะเนี่ย ก็ออกเลขเดิมนะแปดแปดนะที่เคยออกนะเออมันจะเว้นงวดกันมานะครับเนาะนี่ก็มีแปดมีแปดเนาะทั้งสองช่วงนะครับเนาะอ่ะมาดูในสถิติเลขที่ออกในที่ในบนก่อนแล้วกันนะครับเนาะอ่ะงวดถัดไปก่อนหน้านี้นี่มันพอจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับซึ่งเลขที่ออกบนแปดแปดนี่ก็ไม่ได้ออกเยอะนะฮะเนาะออกน้อยมากนะครับเนาะอ่ะซึ่งในล่าสุดออกไปที่ในหนึ่ง หนึ่ง ห้า หก เก้า แปด แปดนะครับซึ่งในก่อนหน้านี้นะนะฮะเลขที่ออกในที่ในแปดแปดก็จะไปในที่ในหก เจ็ด ห้า สี่แล้วก็แปด แปดถัดมานะครับเป็นหก เจ็ด แปด สามนะครับแล้วก็ศูนย์ สองเนี่ยนะครับที่เลขออกแปดแปดบนนะครับจะออกแปดสามนะฮะหรือศูนย์ สองไหมนะครับอืมรู้สึกว่าครั้งก่อนก็มีแปดสามเหมือนกันเนาะเออมันก็วนมา แปดสามเหมือนเดิมเลยนะฮะ เนาะอืมหรือจะออกแปดสามอีกเนี่ย อ่ะก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ในเก้าแปด ห้าสองแปดแปดนะครับถัดมาเป็นห้า เก้าสองสี่ เก้าเก้าอ่ะหรือว่ามันจะมาเบิ้ลอีกนะครับครั้งก่อนแปดแปดมาเก้าเก้านะครับเนาะอ่ะแต่เท่าที่ดูแล้วทั้งสองช่วงนี้ก็ อ่าก็มีเลขสองนะอืมมีเลขสอง อ่ะไปดูในก่อนหน้านี้นี่จะมีเลขสองไหมนะฮะก่อนหน้านี้เลขที่ออกแปดแปดบนแล้วก็ออกไปนะครับไปที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า แปด แปดนะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ในสาม หก ห้า เจ็ดแล้วก็สอง ศูนย์ อ่ะเห็นไหมครับเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะอืม จะมีสองอีกไหมมาสองศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สองหรือว่าล่าสุดจะออกสอง สี่นะ นะฮะคู่เดียวนะครับอ้าวนะครับอันนี้มาสอง ศูนย์มาศูนย์ สองมาสอง สี่มันก็ต้องมาสี่ สองล่าสุดเนี่ยนะครับเพื่อฝึกนะฮะคู่เดียวนะฮะเออย้ำว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับสองเลยก็เป็นได้นะครับหรือว่าจะอาจจะออกเลขเดิมเหมือนในนะครับงวดก่อนเลขเดิมนะครับแปด แปดนี่นี่สาม แปดก็มาสาม แปดมาอีกแล้วเนาะ อืมหรือว่ามันจะย้ำให้ซื้อสาม แปดอีกเนี่ย นะครับหรือว่าอาจจะออกเลขเดิมเนาะอ่านะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันครับก่อนแปดแปดมาแปดแปดรอบนี้อ่ะเก้าเก้าไหมนะครับในช่วงนี้ เก้าเก้ากับสองสี่เลยเนาะเออนะครับผมว่านะครับนะลองนำไปลุ้นแล้วกันหรืออาจลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นนะฮะซึ่งก็มีในสูตรใหม่ก็มีนะครับเนาะสูตรใหม่ที่สามตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็มีอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งในงวดล่าสุดเนี่ยนะฮะลงเป็นงวดแรกเนาะเออนะฮะสูตรใหม่สูตรนี้ลงเป็นงวดแรกก็ได้ในชุดนี้นะฮะสลับในสูตรใหม่นะครับสามตัวนี่สูตรใหม่ ลงงวดแรกนะครับสถิติสี่งวดติดนะครับ ในงวดนะครับของในวันที่สิบสี่นะฮะสิบสี่กรกฎาคมนะสูตรใหม่ก็หวังว่าจะถูกนะเข้าอีกอย่าลืมนำไปตัดสองตัวด้วยนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ตัดเก้า สอง เก้า สาม แปด สอง แปด สามหรือแปด เจ็ดนะครับเนาะสอง สาม สาม แปดแบบเนี้ย นะฮะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีนะครับก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เนาะว่าจะได้นะครับในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในสถิติหวยแล้วก็สูตรกันไปแล้วนะครับมาดูในสรุปกันนะฮะในงวดที่แล้วเนาะเออเสียดายเข้าเข้าตัวเด่นเข้าทั้งหมดเลยนะให้ไปหกไม่ว่าจะเป็นหกหรือเก้าหรือแปดนะครับเนาะอ่าตัวเด่นเข้าไปทั้งนั้นแต่ตัวเจาะไม่เข้าเลยนะสลับในงวดที่แล้วนะครับมาดูในงวดล่าสุดแล้วกันนะฮะสลับในหวยลาวพัฒนานะครับใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะอ่ะสำหรับในวันนี้นะครับวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่กรกฎาคมนะฮะไม่ใช่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับซึ่งนะครับวันนี้ให้ไปที่ในเก้า ห้า สองเนาะอืมนะฮะก็เก้าห้าสองก็งวดที่แล้วให้ไปแปดนะสลับ เอฟ ซี ตัวยงนี่ฟันแปดตัวเดียวนะครับเนาะอ่ะสายรูดสายวิ่งก็ได้ฮีกันไปเนาะในงวดที่แล้วฟันแปดตัวเดียวซึ่งนะฮะในล่าสุดจะได้งวดเลขไหนนี่ก็อ่ะไปติดตามกันได้นะใครเป็น เอฟ ซี ตัวยง จับคู่วันนี้นะครับอ่ะงวดที่แล้วแปดแปดงวดนี้ออกเก้าเก้านะฮะ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า สี่นะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้าหนึ่งสำหรับในเด่นเก้าเนาะอ่าแล้วก็วันนี้เราก็จะก้าวไปโชคดีก้าวไปถูกหวยด้วยกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบสี่นะฮะในชุดในเด่นเก้านะครับส่วนในที่ เด่นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ในเจ็ดสาม อืมอ๋อผมให้ใน มีเจ็ดมาด้วยเนาะเออมีหลายตัวขึ้นกันเนาะงวดนี้ อ่ะเจ็ดไว้ตัวกันแล้วกันนะครับ อ่ะสองนะครับสอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่ ห้า แปด ห้า สามแล้วก็หก แปดนะอ่ะชอบชอบหก แปดนะฮะ และนี่ก็จะเป็นในชุดเด่นนะครับ เพราะว่างวดนี้ผมชอบในเด่นเก้าเด่นห้าเด่นสองเด่นเจ็ดเนาะเหมือนงวดที่แล้วเนาะกลัวตัดไปตัวหนึ่งกลัวมันจะมาออกนะฮะ ไปกันต่อนะครับสำหรับในที่ตัวกันนะครับตัวกันกันไว้ในเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดศูนย์อ่างวดก่อนออกแปดแปดงวดนี้ออกเจ็ดเจ็ด <laughs> อ่าและนี่ก็จะเป็นในชุดในตัวกันนะฮะสลับในเด่นเจ็ดหรือใครชอบในเด่นเจ็ดนะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในหกชู่หกชู่เวอร์ชันนะฮะหกคู่หกชุดนี้ก็ได้นะครับแล้วสลับในตัวกันนะส่วนในสามตัวนะก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่เก้าสี่นะฮะสามตัวสามชุดติดไว้น้อยๆแล้วกันนะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะฟุกเข้าก็ได้แต่โอกาสเข้ามันก็มีน้อยเนาะอ่ะก็หวังว่าโอกาสน้อยๆเนี่ยก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะส่วนในที่นะครับในอีกชุดหนึ่งเนาะก็จะเป็นในที่ สองเก้าสี่ สามแปดห้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่หกแปดสองเนาะก็สามตัวนะฮะสามชุดติดไว้แล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะสลับในแนวทางเนาะของในที่ในชุดสรุปนะสลับในหวยลาวพัฒนาในวันนี้นะครับยังไงก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ไปดูเปรียบเทียบกันกับในเลขที่ออกล่างก็ได้นะครับเนาะสถิติที่ออกล่างนะมันอาจจะออกเหมือนกันก็ได้เพราะว่าล่างเลขออกหกเก้านี่ออกน้อยมากเลยนะครับซึ่งเลขมันออกน้อยๆแบบนี้ มันมักจะมาเลขเหมือนๆกันคล้ายๆกันนะก็ไปดูกันได้นะในสถิติเลขที่ออกล่างนะครับ
อ่ะนะครับก็นั่นแหละนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปหกเก้าแปดแปดนะครับซึ่งสถิตินะครับในที่ในเลขที่ออกนะครับเนาะนั่นแหละนะล่าสุดก็นะครับมาดูในสถิติเลขที่ออกหกเก้านะในออกล่างเนาะในงวดที่แล้วนะครับเนาะเออมันมีออกเลขเดิมไหมนี่นะฮะแต่บนมันออกเลขเดิมเนาะในงวดที่แล้วนะครับมาดูในล่าสุดนะฮะที่ออกไปในที่ในล่างนะครับสถิติออกล่างนะก็ไม่ได้ออกเยอะนะฮะเลขออก หกเก้าทำไมออกน้อยจังก็ไม่รู้นะฮะแต่แต่เก้าหกนี่ออกเยอะๆนะครับเนาะเออนะฮะอ่ะซึ่งในล่าสุดนะครับออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่ง ห้า หก เก้า แปด แปดนะครับนั่นแหละมาดูนะฮะในสถิติเลขที่ออกหกเก้าซึ่งออกน้อยมากๆเลยนะครับซึ่งออกน้อยแบบนี้มันเลขมันมักจะคล้ายๆกันนะครับโนอ่ะไปก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นในที่ในห้า สี่ หก เก้า เจ็ด ห้าถัดมานะครับเป็นหก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก แปดนะครับเนาะแน่นะฮะเลขที่ออกในที่ในหกเก้า นะครับ ก็มีอีกช่วงหนึ่งนะครับเลขที่ออกหกเก้าเหมือนกันแล้วก็จะเป็นในที่ในหก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ศูนย์
ศูนย์ สาม สอง ห้าเนี่ย มีแค่นี้เลยนะฮะเลขที่ออกหกเก้าแต่เก้าหกเนี่ยออกเยอะนะฮะเก้าหกออกเยอะมากเลยนะครับแต่หกเก้านี่ออกน้อยนะครับสลับในที่ในล่างนะฮะเนาะอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันหรือว่ามันจะอาจจะออกหนึ่งเจ็ดหรือหกแปดอ่าหกเก้ามาหกแปดก็ได้เนาะเออนะฮะอ่ามันจะเป็นเลขเบิ้ลอีกไหมแต่ในดูตรงนี้มันไม่น่าจะเบิ้ลเนาะอ่าหรือว่ามันจะเบิ้ล มีหนึ่ง หนึ่งมีศูนย์ ศูนย์นะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะในที่ในสถิติบนก็มีเด่นสองเหมือนกันนะอันนี้ก็มีเด่นสองเหมือนกันนะครับผมว่าวันนี้ก็อาจจะวิ่งรูดฟันสองก็ได้เนาะใครชื่นชอบนะครับเนาะอ่านะก็หวย ก็ขอให้ถูกหวยลาวเนาะอ่าวันจันทร์ถูกหวยลาวแล้ววันพุธก็ขอให้ถูกหวยรัฐบาลเลยแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะก็อาจจะไปดูในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในสูตร A บวกนะสูตร A บวกหกชุดเท่านั้นนะสูตรนี้นะครับเนาะอ่าก็งวดก่อนก็เข้ามาสองงวดติดแต่งวดที่แล้วไม่เข้านะแต่มันก็ไปออกหกตัวข้างหน้านะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรสอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สอง สองนะอ่าในงวดที่แล้วก็เข้านะครับมันก็สลับกันนะสูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะครับนี่แหละนะใครชอบสูตรก็นำไปจับกันได้นะครับนี่เข้ามานะนี่สลับกันเข้าเนาะหลังๆนี้นะครับ ฝั่งนี้มาสองงวดเนาะติดติดฝั่งนี้มาสองงวดติดติดฝั่งนี้มาสองงวดติดติดนะฮะและก็ล่าสุดแสดงว่าเข้าในสูตรสอง สองนะครับเนาะอ่ะนี่และนี่ก็จะเป็นในชุดสรุปนะครับก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเนาะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ